สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ 16 มีนาคม กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะคู่ที่มั่นใจสุดจัดชุดจัดเดี่ยวของมันต้องมี ค่ำคืนวันนี้ยังมีมาฝาก 2 EP เช่นเดิมตามปกติ 2 EP ก็แสดงว่ามีทีเด็ด 4 คู่ EP 1 2 คู่ในส่วนของ ยูโรป้าลีก ส่วน EP 2 ในส่วนของคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ ก็ไม่อยากให้พลาดฟังให้ครบจบทั้ง 2 EP แล้วจะเลือกอย่างไรก็แล้วแต่ท่านเลย มาเริ่มต้นกันที่ EP 1 ไฟบวกกับยูเวนตุส อาร์เซนอลกับสปอร์ติ้งลิสบอน ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่มารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไปด้วยขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ตัวแรก คู่แรก เช็คข้อมูล2พูดูแฮนดิแคปไฟบวกกับยูเวนตุส ในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกแข่งขันกันตอนเที่ยงคืน 45 สนนราคาให้ทีมเยือนยูเวนตุสบุกมาต่อที่ปปา-5 แน่นอนครับ เราเห็นคำว่าไฟบวกกับยูเวนตุสเรายกให้ยูเวนตุสเหนือกว่าใหญ่กว่าทันที ด้วยความที่ยูเวนตุสเป็นทีมใหญ่ทีมดังจากศึกกัลโช่เซเรียอา ถ้าพวกเขาไม่โดนตัด 15 คะแนนตอนนี้ก็เป็นทีม ก็น่าจะรองจ่าฝูงนะ อยู่ในพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแบบสบายๆเลย และฤดูกาลหน้าก็น่าจะได้ไปเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ตามเป้าเพราะผลงานยูเวนตุสค่อนข้างจะดีเหลือเกินแต่อย่างไรก็ตามไฟบวกทีมดูแล้วชื่อชั้นไม่ดีสู้ยูเวนตุสไม่ได้ ประสบการณ์ในเวทียุโรปก็เทียบกันไม่ติด เกรดบอลเกรดทีมชั้นลีกก็เป็นรอง แต่ไฟบวกก็จัดเป็นทีมที่มีความสม่ำเสมอ และก็เป็นทีมกลุ่มนำในส่วนของบุนเดสลีกาเยอรมัน ซึ่งไม่น่าจะมีพวกเขาอยู่ได้ เพราะว่ากลุ่มนำทีมใหญ่ในบุนเดสก็มีมากมายหลายทีมนะไม่ว่าจะเป็นบาเยิร์นไม่ว่าจะเป็นดอร์ทมุนด์นะเลเวอร์คูเซ่น ไลซิก อีกมากมายที่ดูเหนือกว่าฝ่ายบวกแต่เขาก็ยังสามารถยืนหยัดอยู่ได้จนถึงตอนนี้ เกมแรกฝ่ายบวกก็ออกไปแพ้ยูเวนตุสมา1-0 ประการแรกเลยยูเวนตุสใช่ทำได้ตามเป้าครับชนะเกมเลกแรกได้ตามเป้าในขณะเดียวกันก็เชื่อเหลือเกินว่าฝ่ายบวกก็ทำได้ตามเป้าเหมือนกัน แต่อาจจะเคลื่อนคลาดไปนิดหน่อยตรงที่พวกเขาคงหวังว่าจะไม่แพ้ยูเวนตุส แต่ถ้าแพ้ด้วยสกอร์ 1-0 เชื่อว่าไฟบวกเองก็โอเคนะ ออกมาเยือนยูเว่ถึงในถิ่นแต่แพ้ออกมาแค่ 1-0 เกมเลข 2 ยังมีแก้ตัวในบ้าน เบียดเอาชนะได้ก็ยังมีลุ้นได้ไปต่อนะ เพราะนั้นบอกเลยไฟบวกเองก็อยู่ในเป้าหมายที่ตัวเองต้องการเหมือนกัน และเงื่อนไขเกมนี้ยูเวนตุส ขอแค่ไม่แพ้ หรือถ้าแพ้ก็แพ้แค่ 1-0 ว่ากันต่อ แต่ฝ่ายบวก ถูกบังคับให้ต้องเอาชนะ 1-0 คืนให้ได้ไปอย่างน้อยสถานเดียว ผลงาน5เกมหลังสุดของฝ่ายบวกครับ พวกเขาชนะ2เสมอ2แพ้1 ในแง่การลงทุนกำไร2เกมครึ่ง ขาดทุน1เกม หากลบกบหนี้แล้วก็ยังยืนแดนบวก ส่วนยูเวนตุสผลงาน5เกมหลังสุด พวกเขาชนะ4แพ้1ผลงานดี ในแง่การทุนก็ดีครับกำไร3เกมครึ่งขาดทุน1เกมหากลบกบหนี้แล้วก็ยืนแดนบวกเช่นกัน ก็ต้องบอกเลยครับว่าในแง่ของผลงานเนี่ยดีด้วยกันทั้งคู่ ฝ่ายบวกก็ดีด้วยฐานะ เทียบกับฐานะของฝ่ายบวกก็ดี การลงทุนก็โอเคบวก ยูเวนตุสก็ดีในฐานะของยูเวนตุส การลงทุนก็บวก ชื่อชั้นทีมชื่อชั้นลีกก็ห่างลบกลมนี่กับความเป็นเจ้าบ้านทีมเยือนไปก็พอจะถูกไถๆจริงๆแล้วมันก็บอกนะครับว่าเกมบอลถ้วยมันเปรียบกันยาก คู่แข่งมันต่างไซส์ต่างขนาดความยากง่ายแตกต่าง ก็ประมาณว่ารู้ไว้ใช่ว่าก็แล้วกัน เคยเจอกันมาครั้งแรกก็คือเกมก่อนนั่นแหละที่ยูเวนตุสชนะ 1-0 ส่องพูดูแฮนดิแคปบรรดา5เจ้าท็อป วันนี้เจ้าทั้ง5รายไม่ได้ยืนอยู่กับยูเวนตุสอย่างที่ควรจะเป็นนะ เพราะพวกเขาเลือกปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องยูเวนตุส เพิ่มขึ้นหมดเลยนะทั้ง5ราย ในขณะเดียวกันช่องไฟบวกก็ปรับราคาลดลงหมดเลยทั้ง5รายในช่องไฟบวก และก็ปรับราคาลดลง4จาก5รายเป็นเสียงข้างมากในช่องเสมอ กลายเป็นว่าวันนี้ตัวราคาพูน่ะ เชื่อใจฝ่ายบวกนะ เชื่อใจเจ้าบ้านว่าจะชนะเชื่อใจ เจ้าบ้านว่าจะเสมอได้ ไม่กลัวยูเวนตุสบุกชนะ แฮนดิแคปเป็นราคายูเวนตุสบุกต่อปอปลา-5เลทนี้เจ้าก็ปรับราคาเพิ่มขึ้นในฝั่ง บอลต่อครบถ้วนทั้ง5รายในขณะที่บอลรองก็ ปรับลดลงทั้ง5ราย เพราะนั้น พูนี้แฮนดิแคปนี้ เลือกถือหางเจ้าบ้านฝ่ายบวกนะครับ เมื่อมันเป็นอย่างนี้และบวกกับข้อมูลพื้นฐานที่ดูแล้ว ฝ่ายบวกในบ้านก็ไม่ได้ดูเป็นรองอยู่จนน่าเกลียดอะไร สวนรองไฟบวกครับ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาวตัวที่1ใน EP 1 ยูโรป้าลีกประจำค่ำคืนวันพฤหัสนี้ครับอยู่รองฝ่ายหมวก คู่ต่อมาครับใช้ข้อมูล2พูโดยแฮนดิแคปอาร์เซนอลกับสปอร์ติ้งลิสบอน ในศึกยูฟ่ายูโรป้าลีกนี่แหละแต่แข่งขันกันตอนตี 3นะ อาร์เซนอลต่อลูกครึ่งรอบ5แน่นอนครับว่าอาร์เซนอลนี้ชั่วโมงนี้โหดเหี้ยม ดุดันร้อนแรงไม่เกรงใจใคร ยังคงยืนหยัดเป็นทีมนำจ่าฝูง โดนแมนซิตี้ไล่มาก็นิ่งๆ ขยับกลับไปชนะทิ้งระยะห่างเท่าเดิม ผลงานดูดีและเกมนี้ก็น่าจะยัง rotation ทีมเหมือนเดิมเพราะ พวกเขายืนยันแล้วว่าเกมลีกให้ความสำคัญเป็นอันดับหนึ่ง เกมบอลถ้วยอย่างยูโรป้าลีกนี้ก็ยังเป็นอันดับ2หรืออันดับ3ด้วยซ้ำไป เกมก่อนเนี่ยอาร์เซนอลเนี่ยบุกไปเยือนสปอร์ติ้งลิสบอนเสมอมา2-2 โดยที่อาร์เซนอลน่ะ rotation ทีมไปเล่น แล้วก็มาใช้ตัวจริงลงแบบเต็มเซตจริงๆในช่วง15 นาทีท้าย15 นาที สุดท้ายของเกมแต่ว่า ก็ทำอะไรไม่ได้นะก็คือจบเสมอกันไป กับสปอร์ติ้ง มันแสดงให้เห็นอะไรครับมันแสดงให้เห็นว่าขนาดอาร์เซนอลน่ะ ใช้ชุดสำรองอ่ะ แล้วบุกไปเยือนสปอร์ติ้งลิสบอนน่ะ พวกเขายังทำไม่ดีจนเกือบจะเอาชนะสปอร์ติ้งลิสบอนได้ด้วยซ้ำแต่ก็ได้ผลเสมอกลับออกมา แต่อย่างไรก็ตามครับบอลยุโรปตอนนี้มันไม่มี away goal เพราะนั้นการเสมอ 2-2 แทบไม่มีผลอะไรมากมายนักในเกมนี้เลย เพราะในเกมนี้สปอร์ติ้งลิสบอนบุกมาชนะได้ทุกอย่างก็จบ ถ้าเสมอกัน 1-1 หรือ 2-2 ก็ว่ากันต่อ ในช่วงเวลาพิเศษหรือจะโดนจุดโทษอะไรก็ว่ากันไป เกมนี้ยังคง 50-50 ครับโอกาสผ่านเข้ารอบ แต่อย่างที่บอกครับว่าสปอร์ติ้งลิสบอนเนี่ย ยังไงก็มาด้วยชุดใหญ่ไฟกระพริบอยู่แล้ว และแม้จะมาด้วยชุดใหญ่ก็ยังดูเป็นรองอยู่ดี นะต่อให้อาร์เซนอล rotation ทีมเชื่อเถอะรูปเกมก็ยังเหนือกว่า เพราะว่าเกมที่แล้วมันพิสูจน์แล้วว่าอาร์เซนอล ชุดผสมก็ยังเล่นได้ดีกว่าสปอร์ติ้งลิสบอนนะ วันนี้ต่อราคาแพงจึงไม่แปลกอะไรครับลูกครึ่งลบ5มันเหนือกว่าเกรดมันคม ผลงาน5เกมหลังสุดของอาร์เซนอลอย่างที่ทราบครับว่ายอดเยี่ยม ชนะ4เสมอ1ครับเสมอเกมเดียวก็คือเสมอกับสปอร์ติ้งลิสบอนในเกมเยือนนั่นเอง แต่ในแง่การลงทุนครับกำไรได้แค่2เกมครับ เจ้า1ขาดทุน2ห่างล้มกบหนี้เลยจับชน ไม่ได้ไม่บวกแต่ก็ไม่เสีย โอ้ก็น่าเสียดายนะผลงานดีขนาดนี้แต่ว่าไม่ทำกำไรนะ ในขณะที่สปอร์ติ้งลิสบอนก็ผลงานดีเหมือนกันชนะ4เสมอ1เกมเดียวที่เสมอคือเสมออาร์เซนอลนี่แหละ กำไร3เกมครับเจ้า1ขาดทุนครึ่งหนึ่ง ห่างล้มตรงนี้แล้วยืนแดนบวก ก็อย่างที่บอกว่ามันเปรียบเทียบกันไม่ได้นะความยากง่ายของแต่ละลีกไม่เหมือนกันแต่ ผลงานเนี่ย ถ้านับเอาตาม หน้าเสือเนี่ยก็คือทำได้ดีพอกันเลย เพียงแต่ว่าสปอร์ติ้งลิสบอนมีกำไรแต่อาร์เซนอลนั้นเสมอตัว วันนี้ดูความเป็นเจ้าบ้านของอาร์เซนอล ดูความเป็นทีมเยือนของสปอร์ติ้งลิสบอน ดูชั้นบอลเกรดทีมเกรดลีกแล้วอาร์เซนอลดูดีกว่า เพราะนั้น ในภาพรวมๆก็เป็นอาร์เซนอลที่ดูเหนือกว่าอยู่ดีนะ แม้ราคาจะแพงมากก็ตาม สถิติการเจอกัน3ครั้ง อาร์เซนอลชนะได้1ครั้ง เสมอ2ครั้ง นี่คือข้อมูลพื้นฐาน แต่อย่างไรก็ตามครับก็อย่างที่บอกว่า ต่อให้ดูยังไงในกรณีแบบเนี้ย อาร์เซนอลก็เหนือกว่าอยู่แล้วแหละเพราะว่า ทีมจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอะลงได้ในบ้านอะ มันปฏิเสธความ เหนือไม่ได้จริงๆนะต้องยอมรับตรงนี้ แต่อย่างไรก็ตามครับ2พูดูแฮนดิแคป วันนี้เจ้าทั้ง5รายกลับไม่ได้เชื่อใจอาร์เซนอลนะ เพราะวันนี้มี4จาก5รายปรับราคาเพิ่มขึ้นในช่องเจ้าบ้านอาร์เซนอล ไม่กลัวอาร์เซนอลชนะนะนี่คือราคาพูนะยังไม่เกี่ยวกับการแฮนดิแคปเลยนะ แต่กลับมองเหลี่ยมเสมอกับเหลี่ยมทีมเยือนสปอร์ติ้งลิสบอนนะ เจ้าปรับราคาลดลง4จาก5รายในโอกาสเสมอและปรับราคาลดลงหมดเลยในช่อง ทีมเยือนสปอร์ติ้งลิสบอน ถ้าจะมองในกรณีนี้คิดว่าเจ้าเนี่ย น่าจะมองในเหลี่ยมที่อาร์เซนอล rotation ทีมเลยแหละแน่นอนอาร์เซนอลจะ rotation ทีมอยู่แล้วเพราะว่าเกมลีกมันหนัก มันกำลังจะหนักขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ให้ความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งด้วยเพราะนั้นวันนี้ rotation ทีม พอ rotation ทีมน้ำหนักเจ้าก็เลยอาจจะมองเห็นว่าสปอร์ติ้งลิสบอน ที่มาชุดใหญ่ก็มีโอกาสน่าจะมีโอกาสที่ดีกว่าอะไรหรือเปล่า ราคาพูมันออกมาแบบนี้ครับ ตัวแฮนดิแคปในราคาลูกครึ่งลบ5เจ้าก็เลือกเทไปทางฝั่งบนรองลดราคาลงหมดเลย ในขณะที่ช่องเจ้าบ้านปรับเพิ่มขึ้น4ลดลง1ทั้งพูทั้งแฮนดิแคป ต่างก็เชื่อใจฝั่งบอลรองสปอร์ติ้งลิสบอน เพราะนั้นครับพูแบบนี้แฮนดิแคปแบบนี้ข้อมูลพื้นฐานเมื่อสักครู่ แม้อาร์เซนอลจะดูดีกว่าแต่ก็ไม่ได้ถึงกับข่มมิด ข่มมากข่มจน ไม่มีทางที่สปอร์ติ้งลิสบอนจะฟื้นคืนได้อะไรแบบนี้มันก็ไม่ขนาดนั้นเพราะนั้น คู่นี้ ขอให้สวนรองสปอร์ติ้งลิสบอนครับ แล้วให้มองว่ามีโอกาสกี่ราคาแล้วกัน ในราคาลูกครึ่งเนี่ย คิดว่าสปอร์ติ้งลิสบอนดีพอที่จะแพ้อาร์เซนอลไม่ขาดผมพูดงี้เลยกัน มีดีพอที่จะลุ้นแพ้ไม่ขาดในราคาลูกครึ่ง เพราะนั้นลองสปอร์ติ้งลิสบอนครับเป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10 ดาวตัวที่2ในศึกยูโรปาลีกประจำ EP 1 ของคืนวันพฤหัสนี้ครับ นะ นี่คือ EP 1 2 คู่ในยูโรปาลีกนะครับ คู่แรกไฟบวกกับยูเวนตุส คู่ที่ 2 อาร์เซนอลกับสปอร์ติ้งลิสบอน นะมี10ดาว 2 คู่ ส่วนที่เหลือใน EP 2 เป็นคอนเฟอเรนซ์ลีก อย่าได้พลาดติดตามนะครับ ฝากไว้ด้วย ส่วน EP 1 มีเท่านี้ สวัสดีครับ